การนำใบมะขามแบบนี้มาใส่ที่โคนต้นชายชลทำแบบนี้ได้หรือไม่ เราควรที่จะทำแบบนี้หรือเปล่า มาชมกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกับกิ่งอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่กิ่งหายหน้าหายตาไปนาน พอดีว่ามีเพื่อนท่านหนึ่งนะคะ ทักมาถามกิ่งว่าเขาเนี่ยเลี้ยงต้นชายชลนะคะ ก็คือต้นแบบนี้ เขาต้องการให้ชายชลของเขานะคะ ป้ายสีสวยๆ เขาก็เลย ไปนำใบมะขามนะคะ ซึ่งเป็นใบมะขามสดๆแบบนี้นะคะ เอามาโรยไว้รอบโคนต้นชายชลค่ะ เพราะเขาคิดว่าการที่นำใบมะขามแบบนี้นะคะเอามาโรยเนี่ยจะทำให้ต้นชายชลของเขา เกิดการป้ายสีสวยๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เขาก็เลยเริ่มไม่มั่นใจนะคะ เขาก็เลยทักมาถามกิ่งค่ะว่าการทำแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า แล้วก็ จะส่งผลดีหรือว่าส่งผลเสียกับต้นไม้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วนะคะ การที่เรานำใบไม้สดๆใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นใบมะขามสดๆเนี่ยแบบนี้เลย เวลาเราเอามาโรยที่ รอบโคนต้นไม้นะคะ ทีนี้น่ะพอเรารดน้ำต้นไม้ไปใช่ไหมคะ เมื่อใบไม้เนี่ยเขามีความชื้น เรารดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะทำให้ใบไม้เนี่ยเกิดการขึ้นราได้ค่ะ เกิดการขึ้นเชื้อราได้นะคะ ทีนี้พอใบไม้มีเชื้อราใช่ไหมคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ระบบรากของต้นไม้ของเรานะคะ เกิดการ เป็นเชื้อราขึ้นตามมาด้วยค่ะ ถ้าใครที่เคยเลี้ยงต้นไม้นะคะ แล้วต้นไม้มีเชื้อราเนี่ย เราอาจจะเคยเห็นที่เป็นเชื้อราขาวๆนะคะ ที่อยู่ตามรากของต้นไม้อันนั้นแหละค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะหน้าฝนนะคะ เวลาที่ฝนตกลงมาใช่ไหมคะ มาโดนกับ กระถางต้นไม้ของเราที่มีใบไม้ที่เป็นใบไม้สดนะคะ เอามาโรยไว้ อาจจะทำให้เกิดเชื้อราขึ้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทีนี้นะคะ กิ่งก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการที่เรานำใบไม้ใบมะขามสดๆมาโรยไว้รอบต้นไม้หรือว่าต้นชายชลของเรานะคะ ไม่ได้ทำให้ต้นชายชลของเราเกิดการป้ายสีสวยเลยนะคะ นอกจากจะไม่ทำให้ต้นไม้ของเราสวยแล้วนะคะ ยังส่งผลต่อระบบรากของต้นไม้เราทำให้เกิดการขึ้นราได้ด้วยค่ะ อาจจะส่งผลเสียต่อต้นไม้ของเราได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิ่งก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อน แบบนี้ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าสวนใหญ่ๆเขาก็ไม่ได้ใส่ใบมะขาม ซึ่งเป็นใบมะขามสดๆแบบนี้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ การที่จะทำให้ต้นไม้นะคะ ป้ายสีหรือว่ากัดสีสวยๆนะคะ จริงๆแล้วเขาจะใช้ใบมะขาม ใบทองหลาง หรือว่าใบก้ามปูนะคะ ที่ร่วงลงมาจากต้นโดย ตามธรรมชาตินะคะ ยิ่งถ้าเป็นใบที่มีความผุๆมากๆนะคะ ได้ก็ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้ต้นไม้ของเรายิ่งสวยนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ กิ่งก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอเพื่อนๆมีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้นะคะ